สวัสดีครับในคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาพูดคุยในเรื่องของประเด็นไลฟ์นะครับของน้อง Music BNK48 นะฮะสมาชิกรุ่นที่ 1 ที่ได้มีการไลฟ์นะฮะในช่วงเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมา โดยความยาวไลฟ์นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆนะฮะแล้วในช่วงต้นไลฟ์นะครับน้องก็มีการบอกว่าในช่วงก่อนจะจบไลฟ์เนี่ยก็มีเรื่องหนึ่งที่จะมาพูดคุยกับแฟนคลับนะฮะแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องอะไร แล้วก็ในช่วง 10 นาทีสุดท้ายก่อนที่จะจบไลฟ์นะครับน้องมิวสิกก็ได้มีการมาพูดเรื่องของการวางแผนสำหรับการจบการศึกษาในอนาคตอันใกล้หรืออันไกลก็ไม่ทราบนะฮะก็ไม่รู้ว่าระยะเวลาที่แท้จริงหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเร็วหรือมันจะไม่เร็วนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคต แต่ว่าน้องได้วางแผนไว้แล้วล่วงหน้าว่าตัวเองจะต้องประกาศจบการศึกษาในระยะเวลาที่ไม่น่าจะเกินอายุสัญญาที่เหลืออยู่นะฮะโดยปกติเนี่ยที่เราแฟนคลับทราบกันนะฮะระยะเวลาของสัญญาก็จะอยู่ที่ 6 ปีนะฮะตามที่รู้กันแต่ว่าในสัญญาใหม่เนี่ยหลังจากที่มีการปรับเปลี่ยนของ member รุ่นที่ 2 อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่ามันมี detail อะไรอัปเดตจากเดิมหรือไม่นะฮะโดยน้องมิวสิกนะฮะก็ได้บอกว่าตัวเองเนี่ยได้วางแผนไว้แล้วนะฮะแล้วก็ได้มีการไปพูดคุยกับทางผู้บริหารแล้วนะฮะไม่ได้คิดเองเออเองแล้วก็มาบอกแฟนคลับเลยนะฮะก็ได้มีการไปคุยกับผู้ใหญ่มาก่อน ถึงสามารถมาบอกแฟนคลับได้ในวันนั้นนะฮะแล้วก็ประเด็นเรื่องของการจบการศึกษาไม่ได้มีปัญหาหรือมีอะไรที่ไม่สบายใจนะฮะจะมีเรื่องของบุคคลที่ 3 มาเกี่ยว อันนี้ก็ไม่ใช่นะฮะไม่ได้มีเรื่องของ member มาเกี่ยว หรือว่าใครจะมาทำให้น้องตัดสินใจที่จะต้องมาวางแผนล่วงหน้าประกาศล่วงหน้าไม่เกี่ยวนะฮะเรื่องนี้น้องคิดเองคนเดียว แต่ว่าในเรื่องของสาเหตุเหตุผล แล้วก็จบการศึกษาจะไปทำอะไร อันนี้น้องยังไม่ได้บอกนะฮะยังไม่ได้คิดไว้ด้วย แต่รู้ตัวเองว่าฉันต้องวางแผนที่จะจบการศึกษาจะเร็วหรือช้าแค่นั้นเอง แต่ก็บอกไว้ล่วงหน้า ซึ่ง detail ที่ว่าสาเหตุที่จะจบการศึกษาเนี่ยคืออะไร แล้วก็จบการศึกษาไปจะไปทำอะไรต่อจากนี้นะฮะน้องก็บอกว่าเดี๋ยวจะบอกอีกทีในช่วงใกล้วันจบการศึกษาจริงนะฮะน้องค่อยมาบอก แล้วก็ถ้าเราจับประเด็นคำพูดจากน้องนะฮะถามว่าความเร็วในการประกาศจบการศึกษาเนี่ยคือมันก่อนอะไรนะฮะภายในกี่ปีอย่างเงี้ยเราจะดูจากอะไร ก็จะมีคำพูดที่น้องบอกประมาณว่าเอ้ย1ปีเหรอมันไม่ถึง1ปีมันนานไป1ปีไม่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยซึ่งคุณก็ไปดูในไลฟ์ได้ช่วงท้ายน้องก็บอกว่าไม่เกิน1ปีแน่ๆ
ไม่เป็นปีใครเขาจะไปอยู่เป็นปี
ซึ่งคำว่าไม่เกิน 1 ปีเนี่ยมันก็คงจะเป็นเวลาที่เร็วกว่าการมาของทีม K นะฮะซึ่งทีม K ก็เป็นทีมที่ 3 ของวงในอนาคต ตอนนี้ก็มี B3 มี NV แล้วก็ KV เนี่ยก็ไม่รู้จะมาตอนไหน และระยะเวลาของการทำ stage ใหม่เนี่ยถ้าเทียบกับ stage ปาร์ตี้นะฮะปาร์ตี้กาฮาจิมารุโยมาจนถึงทีมใหม่นะฮะทีม NV เนี่ยก็ใช้เวลากว่า 2 ปีกว่าจะมีทีมใหม่ ซึ่งยังไงน้องก็จบการศึกษาก่อนที่จะมีทีม K แน่ๆอยู่แล้ว เพราะด้วยระยะเวลานะฮะมันไม่ทันที่จะมีทีม K และระยะเวลาสัญญา 6 ปีนะฮะถ้ายึดตาม 6 ปีจริงๆนั่นก็หมายความว่าน้องจบการศึกษาก่อนหมดสัญญานะฮะอันนี้ยึดตามที่น้องพูดณปัจจุบันในอนาคตเราไม่รู้ว่าความคิดน้องจะเปลี่ยนไหมน้องจะมาเป็นไอดอลต่อทำงานต่อหรือทำงานกับ iAM ต่ออาจจะมีการเปลี่ยนใจความรู้สึกเปลี่ยนอันนี้ก็ไม่รู้มันก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่ถ้ายึดตามที่น้องบอกน้องจบการศึกษาก่อนหมดสัญญาแน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่น้องออกมาชี้แจงนะฮะออกมาบอกล่วงหน้านะครับมาบอกให้แฟนคลับฟังก็ทำให้แฟนคลับน้องมิวสิกนะฮะส่วนใหญ่ก็จะไม่สบายใจแล้วก็ต้องแบบว่าอำลาล่วงหน้านะฮะอาจจะมีการโพสต์การแท็กน้องนะฮะใน Twitter ก็ถือว่ามีคนพูดถึงเรื่องนี้เยอะพอสมควรนะฮะแฟนคลับเขาก็รวมพลังกันนะฮะออกมาแสดงความรักให้กับน้องมิวสิกนะฮะโพสต์บอกความรู้สึกของน้องประสบการณ์ของตัวเองที่ได้รู้จักน้องมิวสิกนะฮะมาตามน้องมิวสิกเพราะอย่างนั้นอย่างนี้ประทับใจน้องมิวสิกในด้านต่างๆแล้วก็บอกว่าจะ support จะสนับสนุนต่อไปไม่ว่าน้องจะเดินในเส้นทางไหนก็ตามก็มีการบอกล่วงหน้าหลายคนนะฮะมาโพสต์ในลักษณะที่เป็นการอำลาขออำลาน้องล่วงหน้าเลยละกันนะฮะตัวน้องมิวสิกเองก็ไม่สบายใจนะฮะก็ต้องโพสต์ในแอป iAM เหมือนกันว่าบอกว่ายังนะฮะอย่าเพิ่งรีบไล่หนูคนอื่นไม่เกี่ยวด้วยหนูพูดถึงแค่ในส่วนหนูนะฮะคือก็มีการโยงกันมั่วไปหมดนะฮะแฟนคลับบางคนอาจจะเข้าใจนะฮะแล้วก็ไปตีความนั่นนี่นู่นว่าเอ๊ะใครมามีผลกระทบทำให้มิวสิกทำแบบนี้ทำไมมิวสิกตัดสินใจแบบนี้มันเกิดจากใครหรือเปล่าแฟนคลับบางท่านก็อาจจะกังวลเกินไปนั่นแหละฮะหลายคนก็อำลาล่วงหน้าเลยละกันเพราะยังไงมิวสิกก็จบการศึกษาแน่ๆไม่ต่อสัญญาแน่ๆน้องอาจจะเข้าใจว่าแฟนคลับไปไล่น้องหรือเปล่าซึ่งมันก็ไม่ใช่นะฮะแล้วก็น้องมิวสิกเนี่ยบอกว่าระยะเวลาความนานในการอยู่ต่อของน้องเนี่ยเขาบอกว่าอยู่จับมือได้อีกเป็น10 10รอบคำว่า10 10รอบของน้องเนี่ยมันก็ตีความได้หลายอย่างเพราะว่าน้องก็พูดลอยๆพูดขึ้นมานะฮะแต่ไม่ได้ไปขยายละเอียดว่า10รอบนั่นนะมัน10รอบอะไรนับตามงานจับมือที่นับเป็นซิงเกิลหรือเปล่า10รอบคือ10ซิงเกิลหรือเปล่าก็อาจจะนานไปหรือเปล่าหรือว่าถ้าซิงเกิลหนึ่งเนี่ยมีการจัดงานจับมือ2ครั้ง2ครั้งอย่างนั้นก็นับเป็นรอบหรือเปล่าซึ่งอันนี้มันก็ระยะเวลาจะสั้นลงก็ดูสมเหตุสมผลขึ้นหรือว่าน้องนับรอบจากบุจับมือวันหนึ่งของน้องมิวสิกเนี่ยยึดตามปัจจุบันเนี่ยน้องมีรอบจับมือกี่รอบต่อวันนะฮะก็มีอยู่4รอบ1วัน4รอบงานหนึ่งเนี่ยเขามักจะจัดเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วจะมีเสาร์4รอบนะฮะอาทิตย์4รอบก็รวมกันเป็น8รอบอย่างนี้หรือเปล่าอันนั้นก็จะเร็วไปก็เลยไม่แน่ใจว่า10 10รอบเนี่ยนับตามอะไรนะฮะอันนี้แฟนคลับก็ต้องไปนั่งเดากันอีกนะฮะว่า10 10รอบของน้องเนี่ยมันนานขนาดไหนมันนับยังไงและถ้า member คนต่อไปที่จะจบการศึกษาเนี่ยเป็นน้องมิวสิกจริงๆนี่ก็นับว่าเป็น member รุ่น 1 คนที่ 2 ที่มีความนิยมสูงแต่เลือกที่จะจบการศึกษาคนก่อนหน้านี้ก็คือแจนนะครับแจนก็จบการศึกษาตั้งแต่ต้นปี 2018 นะฮะก็มีเส้นทางมีงานที่รองรับอยู่อันนี้ชัดเจนนะฮะมันมีสิ่งที่ดี รองรับ member อยู่นะฮะเขาก็เลยเลือกเส้นทางที่ตัวเองชอบและรู้สึกว่ามันดีกว่า ทีนี้เนี่ยถ้ามิวสิกเป็นคนที่จบการศึกษาต่อจากแจนอ่ะก็นั่นแหละเป็นคนที่ 2 ที่มีความนิยมอยู่ในรุ่น 1 และจบการศึกษาออกไปก่อน แต่เนื่องจาก plan ของน้องเนี่ยมันไม่ได้ชัดเจนถึงขั้นที่ว่าจบไปไปทำอะไร หรือว่ามีเหตุผลอะไรทำไมต้องจบการศึกษา เพราะว่าแฟนคลับทุกคนรู้ดีว่ามิวสิกเนี่ยมีความเหมาะสมกับการเป็นไอดอลนะฮะอาจจะเรียกได้ว่าเป็นไอดอลอันดับหนึ่งเลยหรือเปล่านะฮะเราพูดในเรื่องของภาพลักษณ์ของการเป็นไอดอลญี่ปุ่นจริง ๆ คือลักษณะภาพลักษณ์ที่เรามองเห็นน้องมิวสิกเนี่ยนี่แหละคือไอดอลจริง ๆ ที่มันควรจะเป็น แต่ในเมื่อขนาดคนที่มีความเป็นไอดอลแบบว่าอันดับหนึ่งของวงเลยเนี่ย อันนี้ไม่รู้ผมอวยเองหรือเปล่านะ คนที่มีภาพลักษณ์ในการเป็นไอดอลดีขนาดนี้อย่างน้องมิวสิกเนี่ยยังวางแผนที่จะจบการศึกษาไม่ต่อสัญญาต่อเนี่ย มันก็ต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างแหละ มันต้องมีแหละ ไม่ใช่อยู่ดีๆก็คิดขึ้นมาโอ๊ยอยากออกอะ่ะ มันไม่มีหรอก เราไม่ต้องไปถามตัว member ก็ได้นะฮะว่าเขาออกเพราะอะไร ทุกคนนะฮะ ใครก็ตามที่จบการศึกษา มันก็ย่อมมีเหตุผลเหมือนกันแน่ ๆ ก็คือออกไปแล้วมันมีอะไรที่ดีกว่ารอเขาอยู่ เราเลยตัดสินใจออก เพราะถ้าที่เราอยู่เนี่ยมันดีอยู่แล้ว มันก็ไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องออก ออกทำไม รายได้ก็เยอะอยู่แล้ว คะแนน GE ก็อยู่อันดับแถวหน้า มันไม่มีเหตุผลที่จะต้องลาออก การลาออกการจบการศึกษา ก็แปลว่าที่เป็นอยู่เนี่ยไม่ดีพอ มันมีอะไรข้างนอกรออยู่ แต่เรื่องนั้นเนี่ยก็คาดเดาไม่ได้เหมือนกันว่ามันมีอะไรดีกว่าที่รอน้องมิวสิกอยู่นะฮะ อันนี้ก็ต้องรอติดตามวันที่จะมีการจบการศึกษาจริง น้องก็คงจะมาบอกอีกทีหนึ่ง การออกมาบอกล่วงหน้าในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการหักปากกาเซียนกันเลยทีเดียวนะฮะ หลายคนก็คงคิดว่าคนที่มีความเป็นไอคอนนะฮะ มีความเหมาะสมกับการเป็นไอดอลเนี่ยอันดับต้นๆของวงเนี่ย ใครจะไปคิดว่าน้องวางแผนที่จะจบการศึกษาไม่ต่อสัญญา อันนี้ก็ผิดคาดเลยเหมือนกัน ทางฝั่งของ เจนนิษฐ์ BNK48 นะฮะ ก็มาแท็กมิวสิกเหมือนกันนะฮะ ในโพสต์ของ iAM พิมพ์ว่าเฮ้ยเฮ้ยนะฮะ เพราะว่ามิวสิกอยู่ดีๆก็มาแถลงมาบอกล่วงหน้า 2 คนก็คงสนิทกันแหละด้วยผลงานภาพยนตร์นะฮะ Where We Belong ก็จะมีการคุยกันแซวกันเป็นธรรมดามิวสิกก็บอกว่าอะไรนะฮะเจนนิษฐ์ก็บอกว่าเปิดประเด็นนะเราอะเพราะว่ามันเป็นเรื่องแปลกจริงๆ อยู่ดีๆ member ที่มีความนิยมสูงขนาดนี้ แต่มาประกาศล่วงหน้า ไม่ใช่ประกาศแกรดนะฮะแต่มาประกาศล่วงหน้าว่าจะแกรดแต่ว่าก็ไม่ใช่เร็วๆนี้ แต่คำที่ว่าไม่ใช่เร็วๆนี้เนี่ยมันก็เร็วอยู่ดีในมุมของแฟนคลับนะฮะแต่ดูทางฝั่งของเจนนิษฐ์เนี่ยเขาไม่คิดแบบมิวสิกนะฮะเจนนิษฐ์เขาคงจะอยู่กับเราไปอีกนานนะฮะนานกว่ามิวสิกแน่นอนนะครับอยู่กันนานๆเลยนะฮะเพราะว่าอยู่แล้วได้ตังค์นะฮะก็ไม่รู้จะออกทำไมเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องลองไปคุยกับน้องมิวสิกนะฮะว่าออกทำไมอ่ะเงินก็ดีไม่ใช่เหรอก็คาดเดาไปก่อนได้นะฮะแต่ก็อย่าไปตัดสินน้องละกันว่าอย่างนั้นอย่างนี้น้องคิดถูกแล้วเหรอคิดผิดหรือเปล่านะฮะก็อย่าไปตัดสินน้องนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่การตัดสินใจของน้องนะฮะเราก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของน้องแม้พอพูดว่าเคารพการตัดสินใจไม่ใช่ว่าน้องแกรดแล้วนะฮะก็ต้องบอกล่วงหน้าเหมือนกันนั่นแหละนะฮะให้ทำใจตั้งแต่เนิ่นๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมี member คนไหนที่ มาพูดในลักษณะอย่างนี้อีกหรือเปล่า ยิ่งถ้าเป็น member รุ่นหนึ่งเนี่ยหลายคนก็อาจจะพอไปดูแนวโน้มได้บ้างแล้วล่ะช่วงนี้ว่าใครจะต่อไม่ต่อนะฮะสัญญาตัวนี้มันก็อยู่ที่เหตุผลของแต่ละคนนะฮะความชอบแล้วก็อนาคตของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะฮะและสิ่งที่ผมก็กังวลเหมือนกันเรื่องหนึ่งนะฮะเวลา member นะไม่ว่าใครก็ตามที่จบการศึกษานะฮะคือเรื่องของการติดต่อสื่อสารเรื่องของโซเชียลมีเดียเรื่องของการได้พบปะพูดคุยนะฮะบางคนอาจจะคิดว่าถ้า member เนี่ยจบการศึกษาไปแล้วเราจะสามารถเข้าถึงตัว member ได้มากขึ้นทำให้เข้าถึงได้โดยไม่ต้องเสียเงินหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ได้การันตีนะฮะแล้วแต่คนด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าบางคนเขาเลือกที่จะไปทำงานอื่นล่ะเขาไม่ได้อยู่วงการบันเทิงแล้วที่แบบว่าจะมีจัดงานแฟนมุ้ง fan meet ให้แฟนคลับได้มาเจอกันแบบสนิทชิดเชื้อได้มาใกล้ชิดบางคนอาจจะไม่ทำแบบนั้นบางคนอาจจะจบการศึกษาแล้วไปอยู่แบบเด็กสาวธรรมดาคนหนึ่งที่กลายเป็นใครไม่รู้ไม่รู้จักแล้วนะฮะคุณก็อาจจะไม่เจอเขาเลยก็ได้นี่แหละมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำใจไว้ล่วงหน้าเหมือนกันถ้าน้องออกจากวงไปแล้วเนี่ยมันก็ไปได้หลายทางน้องจะไปวงการบันเทิงต่อหรือเปล่าหรือน้องจะไปเรียนต่อน้องจะไปต่างประเทศน้องจะไปทำงานอะไรก็ไม่รู้หลายคนก็บอกว่าพร้อมที่จะ support ต่อแต่ถ้าสิ่งที่น้องไปต่อคือมันไม่จำเป็นจะต้องมีแฟนคลับ support น้องอาจจะไปทำงานอะไรของน้องไม่รู้ซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้ไงดังนั้นเนี่ยในมุมของผมผมมองว่าการที่น้องเนี่ยยังเป็นสมาชิก BNK48 ต่อไปเนี่ยนี่แหละจะเป็นสิ่งที่เราจะได้ support น้องอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วนะฮะมันไม่มีอะไรดีกว่าการที่น้องจะอยู่ต่อแล้วแต่ในเมื่อน้องตัดสินใจที่จะจบการศึกษาไปทำอะไรของน้องก็ไม่รู้เนี่ยเราก็ทำได้แค่เคารพการตัดสินใจแล้วก็สนับสนุนได้เท่าที่จะทำได้ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับเส้นทางที่น้องจะไปต่อด้วยการมาให้กำลังใจน้องนะฮะการมาบอกความรู้สึกอะไรต่างๆของแฟนคลับเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่ควรจะทำนะฮะแต่ว่าแฟนคลับบางท่านนะฮะที่อาจจะตามแค่น้องมิวสิกอย่างเงี้ยบางคนนะฮะเขาก็จะมาอาจจะโพสต์ status บอกสาธารณะนะฮะมีการทวิตลงใน Twitter บอกว่าถ้าน้องแกรด ผมก็เลิกตาม BNK เหมือนกันผมก็ bye bye วงเหมือนกันอะไรแบบนี้ซึ่งการที่คุณจะมาบอกว่าขอเลิกตาม BNK นะขอไม่สนับสนุน BNK ต่อแล้วเนี่ยจริงๆอ่ะคุณควรจะคิดของคุณคนเดียวดีกว่าคุณไม่ต้องมาบอกสาธารณะเพราะว่าคนที่เขาตาม BNK ต่อคนที่เขาไม่ได้ keep mem คนที่เขาตามแบบภาพรวมมาตามวงมาฟังเพลงชอบน้องๆสนับสนุนน้องๆทุกคนติดตามความหลากหลายของไอดอลเนี่ยเขาไม่ได้คิดแบบคุณไงแล้วถ้าเขามาเห็นความคิดเห็นของคุณแบบนี้เลิกสนับสนุน BNK เหมือนกันเลิกตาม BNK เหมือนกันคุณไม่ต้องพูดดีกว่านะฮะคุณเก็บเงียบๆของคุณคนเดียวคุณจะตันน้องมิวสิกคุณจะคามิน้องมิวสิกแล้วถ้าน้องออกแล้วคุณจะ bye bye BNK เหมือนกันก็เชิญไปแบบเงียบๆดีกว่านะฮะไม่ต้องบอกพวกเราแต่พอผมพูดแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีคุณผู้ชมบางท่านนะฮะบอกผมว่าใช่ซิไม่ใช่คามิคุณนี่ไม่ใช่คามิคุณแก๊สนี่คุณก็คงไม่เข้าใจอะไรเงี้ยผมก็ต้องบอกว่าก็ให้วันนั้นมันมาถึงก่อนละกันนะฮะถ้าคามิผมจะแก๊สเหมือนกันแล้วดูว่าผมอาจจะเป็นยังไงผมจะยังตาม BNK ต่อไหมแต่ผมพูดเลยตอนนี้นะฮะคือใครจะแก๊สไปก็ตามเนี่ย member คนไหนจะแก๊สไปจะรุ่น 1 รุ่น 2 จะดังขนาดไหนก็ตามเนี่ยผมก็ตาม BNK ไปเรื่อยๆผมพูดนะวันนี้นะแล้วคุณค่อยไปดูผม ในวันที่คามีผมแกรดอีกทีว่าผมจะพูดเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะก็ไปรอดูวันนั้นแล้วกันอ่ะก็มาพูดคุยประมาณนี้นะฮะอัปเดตข่าวสารของน้องมิวสิกนะฮะตอนนี้ยังไม่แกรดแต่ว่าประกาศไว้ล่วงหน้าว่าจะแกรดซึ่งไม่เกิน 1 ปีต่อจากนี้ตามที่น้องมิวสิกเขาได้พูดไว้ในไลฟ์นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะฮะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
รัก BNK เหมือนกันค่ะ ฮะ แล้วตัวเองพูดทำไม คืออะไร แล้วตัวเองพูดทำไม อ้าว ก็ต้องตัวเองพูด ให้ใครพูด <laughs> แต่ถ้าเกิดถามว่าแบบทำไมถึงมาออดิชั่นวงนี้ เพราะว่าเคยพูดไปแล้วว่าหนูรัก 48 Group นะคะ หนูรักวงนี้ หนูรักที่แบบได้มีการเป็นไอดอลอะไรเงี้ย จริงๆ หนูว่า member รู้นะ แต่แบบยังไม่ได้มีการ confirm อะไร เพราะว่าหนูก็ยังบอกเขาอยู่ว่ายังยังยัง